วัด ไม่รู้จักวัดนี้วัดนิสรณวนารามศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทองชื่อวัดนิสรณวนารามชื่อนี้แปลว่าพระนิพพานลูก เพราะฉะนั้นพอใครถามว่าลูกไปไหนอ๋อหนูไปพระนิพพานค่ะไปที่ที่จะให้ถึงพระนิพพานไปที่ที่ปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน เห็นไหมลูก คำเหล่านี้ ในโลกตอนนี้ 9,000 กว่าล้าน ถามว่าจะมีสักกี่คนในวัย9 ขวบ 10 ขวบถึงสูงสุดคือกี่ขวบ 15 ถามว่ามีสักกี่คนในโลกใบนี้ที่ได้ยินคำว่า มาสถานที่เพื่อปฏิบัติเพื่อก้าวถึงมรรคผลนิพพานมาสถานที่เพื่อเข้าถึงการแทงตลอดอริยสัจสี่มาในสถานที่เพื่อถึงพระนิพพาน ลูกจงดีใจในกุศลของตัวเองจงทำความเลื่อมใสในกุศลของตัวเองที่ได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้นะลูกนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่นั่งหลับใช่ไหมเนี่ย คนที่นั่งหลับนะ ครั้งหนึ่งท่านพระอานนท์นะคะท่านพระอานนท์โอ้โห มีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระสัทธรรม โดยธรรมดาแล้วบุคคลที่อยู่ในสถานที่อันเลิศนั้นเนี่ยที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระสัทธรรมนั้นเนี่ย คนจะไม่หลับ แต่มีกลุ่มคนถึง4 กลุ่ม 1นั่งเขี่ยดิน ท่านพระอานนท์ลำพึงโอ้ ในโลกนี้ มีอย่างนี้ด้วยหรือพระศาสดาผู้สูงสุดกำลังประกาศพระสัทธรรม เขี่ยอยู่อย่างนี้พระองค์ก็เลยตรัสบอกว่าดูกราอานนท์บุคคลเหล่านี้เขาเคยเกิดเป็นไส้เดือนมา500 ชาติ เพราะฉะนั้นเวลามีการศึกษาธรรมฟังธรรมลูกนั่งเขี่ยเขี่ยเขี่ยนั่งขีดขีดขีด เป็นไงคะขีดการ์ตูนขีดนู่นขีดนี่ขีดเส้นนั้นคืออัธยาศัยเดิมซึ่งในขณะนี้ได้โอกาสอันประเสริฐอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมฟังธรรมร่วมกันอีกบุคคลหนึ่งนั่งเขย่าต้นไม้ให้เดา ไหนใครอยากจะตอบบ้าง ว่าพระองค์ตรัสว่าคือใคร เคยเป็นอะไรมาก่อน โอ้โหเก่งมากเคยเป็นลิงมาก่อน นะลูกนะ แล้วอีกบุคคลหนึ่งนั่งแหงนหน้าดูดาวอยู่นั่นแหละแหงนไปแหงนมา พระองค์ตรัสว่าบุคคลนี้เคย นักดูดาวคือพวกหมอดูอะไรเหล่านี้เป็นต้นอีกคนหนึ่งพอพระองค์แสดงธรรมนั่งขีดเขียนจดนั่งเพ่งมองพระศาสดาผู้สูงสุดบุคคลนั้นคือ บัณฑิตผู้มีปัญญาดีเพราะฉะนั้นโยมยายเห็นแล้วว่าลูกนั้นคือบุคคลที่มีปัญญาดีเหลือเกินน้อยคนนักนะคะที่จะได้มีโอกาสฟังโยมยายเพราะโยมยายสาธยายแค่ใน YouTube นะคะอย่างคุณยายส้มเป็นผู้ทำให้ยายเนี่ยแสดงธรรมเพราะว่าแสดงกับโยมยายส้มแล้ว บางทีก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมคะก็เลยบอกว่าเอาละ ช่วยหน่อยช่วยยายส้มหน่อยนะทำเป็น YouTube ออกมาโยมยายก็เลยสาธยายพระสัทธรรมใน YouTube เท่านั้นเองลูกเป็นบุคคลที่มีบุญนะแล้วก็ นอกจากนั้นก็ลูกศิษย์ของโยมยายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเท่านั้นและเขาเหล่านั้นรู้ไหมลูก โยมยายเนี่ยก็สอนห้องคิงที่สุด ของเรียนเตรียมอุดมศึกษาจึง